สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็บุญรวีมานั่งจุ้มปุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันอังคารนะครับ ตรงกับวันที่สี่ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขาน อ่ะได้เวลาแล้วตีห้าครึ่ง ก็เอาอะไรต่อมีอะไรมาสนทนาให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน มันเป็นสีสันทางการเมืองครับ เรื่องของการออกมา ประท้วง รัฐบาล นายกเถื่อน เรียกว่ามันเป็นสีสันทางระบอบประชาธิปไตย เป็นการแสดงออกที่สวยงามในนานาชาติเขาก็ทำกัน ในประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายเขามีทั้งนั้น เขาไม่พอใจรัฐบาลเขาก็ออกมา เหมือนกับน้องมาย คุณภัทราวดี คุณภัทราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมาย ได้ออกมาขับไล่ผมเรียกเธอว่าราชินีม็อบครับ น้องมายบอกว่าประยุทธ์เนี่ยไม่มีความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป และมีการพูดถึงรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้องมายบอกว่านอกจากประยุทธ์แล้วเนี่ย ยังมีพรรคพวกที่ออกมาร่วมวางแผนกันอีกหลายคนครับ รวมไปถึงการแต่งตั้ง สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ ซึ่งการแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ เป็นพวกประยุทธ์ทั้งนั้น เป็นพวกที่ประชาชนไม่ได้เลือกพวกเราไม่ได้เลือกเขาเลย คนคนนี้ไม่มีความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป เพราะคนที่เป็นองคาพยพก็คือพวกสามปอคณะสามปอ น้องมายออกมาบอกในเวทีปราศัยเมื่อวันก่อน บอกว่าสามปอดำเนินการร่วมกับพลเอกประยุทธ์ ทุกอย่าง โดยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศหกสิบกว่าล้านคนไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้น ประเทศไทยเสียเวลามาแปดปี กับพวกที่หวงแหนอำนาจ ประชาชนต้องมารับกรรม จากพวกกระหายอำนาจ ทำให้ประชาชนไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด หรือได้รับก็ล่าช้ารักษาล่าช้า ทำให้การรักษาล่าช้าทำให้มีคนเสียชีวิต ถ้ามีการวางแผนคิดว่าบริหารประเทศได้ดีกว่านี้ จะไม่มีคนเสียชีวิตหลายหมื่นคนในประเทศไทย นอกจากนี้น้องไมค์ น้องไมค์บอกว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ถูกออกแบบและเขียนขึ้นมาให้กับคนพวกเขากลุ่มเดียว คือกลุ่มพวกเขา โดยเฉพาะสวสองร้อยห้าสิบคน คือผู้ที่ภักดีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญ มีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญยกมือมีอำนาจเลือกนายก ฉะนั้น น้องไม้บอกว่าอย่างนี้ครับ จากนี้พวกเรามีภารกิจที่จะต้องจับตาพลเอกประยุทธ์ และองคาพยพ อย่างใกล้ชิด ยังไม่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมกับปลุกประชาชน ให้ออกมาชุมนุมกันให้มากๆออกมาเรื่อยๆ จนกลุ่มของประยุทธ์ต้องกลัวจนหัวขนหัวลุก ขอให้พี่น้อง เติมพลังกันให้ดี และพักผ่อนให้เต็มที่เพราะเราจะเดินหน้าต่อไปให้หนักขึ้น นี่คือคำปราศัยของน้องมาย หรือนางสาวภัสราวรี ผมเอามาขึ้นหัววันนี้ คือให้กำลังใจทุกคน ให้กำลังใจทุกคน แต่การต่อสู้ของน้องมายเนี่ยผมเปรียบเป็นราชินีม็อบให้กำลังใจเธอและให้กำลังใจอีกหลายคนครับ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ และที่สำคัญก็คือสิบห้าองค์กรนักศึกษา สิบห้าองค์กรนักศึกษาครับ เขาออกมาแถลง เกี่ยวกับแถลงการคำวินิจฉัย เรื่องของนายกเถื่อน บอกว่าเป็นการใช้กฎหมายย่ำยีวงการนิติศาสตร์อย่างมาก สิบห้าองค์กรนักศึกษาได้ร่อนแถลงการเมื่อวันก่อนครับ แถลงคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่าประยุทธ์ตอนนี้เหมือนกับนายกเถื่อน เหมือนนายกเถื่อนใช้กฎหมายย่ำยีวงการนิติศาสตร์แล้วต่อไปจะเรียนหนังสือกันยังไงเนี่ย จะเรียนหนังสือกันยังไงตรรกะมันผิดหมดครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยผมเข้าใจ เขาอดทน เพื่อรอจะคิดบัญชี ชำระแค้นในวันเลือกตั้ง ฉะนั้นท่านดูให้ดี ดูให้ดี ผมยังขำแทบตายมีพรรคหนึ่งเขาออกมา ออกมาชี้นิ้วชี้โบชี้เบถึงเวลาประชาชนต้องสั่งสอนนักการเมืองผมอยากจะย้อนกลับไปว่าคราวที่แล้ว มึงผสมกับใคร อยู่กับเผด็จการมากี่ปีแล้วถูกไล่กระเฉดหัวออกมาแล้ววันนี้บอกว่าต้องสั่งสอนนักการเมือง สั่งสอนตัวเองก่อนครับ ฉะนั้น การไล่นายกเถื่อนซึ่งเขาเปรียบเป็นนายกเถื่อนนะ ก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆแม้กระทั่งคณะหลอมรวม ที่มีผู้นำอย่างทนายนกเขาและคุณจตุพร นะเขาฟันธงเลยว่าจะไม่มีการเลือกตั้งเพราะจนวันนี้ ยังไม่มีวี่แววว่ากฎหมายลูก จะผ่านการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นี่คือปัญหา แต่เท่าที่ผมฟังครับเมื่อวานนี้ ในชวนหลีกภัยได้นำรายละเอียดของคณะกรรมาธิการ ที่มีการประชุมกันไปส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญขอไป แต่จะวินิจฉัยเมื่อไหร่บ่ฮู้ บ่ทราบ ค่อยบ่ฮู้จริงๆว่าจะจะวินิจฉัยเมื่อไหร่ถ้ายังไม่มีการวินิจฉัยไอ้กฎหมายมันก็ยังไม่ออกมา กฎหมายประกอบการเลือกตั้ง กฎหมายพรรคการเมือง เขาเรียกว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมันยังไม่ออกมันยังไม่ออก มันก็ยังเลือกตั้งไม่ได้อย่างที่คุณจตุพรพูด จะใช้กฎหมายอะไรล่ะจะใช้กติกาไหน เพราะมันต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ อย่างที่นายมีชัยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็มานั่งสุมหัวเหมือนกับหลอกพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลด้วยกันบอกเฮ้ยเดี๋ยวรอกลางเดือนให้เอเปกมันเสร็จก่อนพอเอเปกเสร็จแล้วธันวาก็จะคิดกันอีกทีว่าจะยุบสภาวันไหนแล้วไปเลือกกันเดือนกุมภามีนาคมปีหน้าก่อนที่จะสมดสมัยประชุมเขาวางแผนสุมหัวคิดกันอย่างนี้นั่นคือคิดครับแต่จริงๆจะทำหรือไม่อะไรยังไงผมไม่ทราบ แต่สิ่งที่คณะหลอมรวมก็ดีสิ่งที่ราชินีม็อบพูดเมื่อกี้ก็ดีเนี่ย ผมเข้าใจ เข้าใจในความรู้สึก ของกลุ่มนักศึกษารุ่นใหม่ เพราะน้องๆต้องรับผิดชอบ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำ แต่ต้องรับผิดชอบกันหนี้สินยี่สิบล้านล้านสามสิบล้านล้าน ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วไอ้พวกนี้ล่ะที่อยู่วันนี้ล่ะ แปดสิบแล้วเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้ว มึงจะไปรับผิดชอบอะไรครับ ประเทศชาติเสียโอกาสเสียเวลามากี่ปีแล้ว สิบหกปีที่ประเทศชาติเสียโอกาสเสียเวลา ถ้าถอยหลังเข้าไปได้นี่ผมก็เปรียบเลยให้ฟังพูดประจำเหมือนกับเอาของเก่ามาเล่าของใหม่ ว่าตั้งแต่สมัยป๋าเปรม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านทั้งหลายเคยได้ยินโชติช่วงชัชวาล น้องๆอย่างน้องไม้อาจจะเคยได้ยินจากการเล่าเรียนจากการศึกษาแต่น้องยังอาจจะเกิดไม่ทัน ตอนนั้นนะเวียดนามแม่งยังเป็นเต่าคลานอยู่เลย สามสิบปีมาแล้วครับ ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวียดนามแม่งแซงหน้าไทย และเมื่อวานเล่าให้ฟังนะ จีนมันอนุญาตให้เวียดนามเอาทุเรียนเข้าไปได้เป็นประเทศที่สองแล้ว กำลังรอคิวอีกหลายประเทศมาเลเซียสปป.ลาวอินโดนีเซีย นี่ เราจะช่วยกันอย่างไร เราเคยมีรายได้เข้ามาเป็นแสนล้านแต่ต่อไปคงไม่ถึงแล้วครับ มันจะเหมือนข้าวนี่แหละครับ ที่ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติกระดูกสันหลังของชาติเป็นหลักของบ้านเมืองที่เรามีข้าวกินก็เพราะพี่น้องชาวนาแต่มันไม่ได้ดูเลย ว่าเขาจะอยู่จะกินกันยังไงเวลานี้นาแม่งล่มเป็นล้านล้านไร่ เดือดร้อนค่าปุ๋ยปาเข้าไป สองพัน กว่า ปีก่อนนี่ยัง หกเจ็ดร้อย นี่ สองพัน กว่าแล้วมันจะมีกำไรยังไง ตอนนี้ผมเข้าใจทั่วโลกอดอยากจากไอ้โควิด นะข้าวเราส่งออกไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องพูดความจริง นะส่งออกไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดตรงนี้มันจะนิ่งอยู่ตรงนี้ไหม มันจะนิ่งอยู่นี่ไหม รัฐบาลได้ดำเนินการอะไรต่อไป ว่าจะทำให้ตลาดข้าวแซงหน้าจีนขึ้นมามาขึ้นอยู่อันดับหนึ่ง เหมือนเดิมได้เคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม เคยคิดบ้างไหม เราต้องแข่งขันกับประเทศรอบบ้านเราแข่งขันกับไม่ต้องไปแข่งขันกับ เวียดนามไอ้ไม่ต้องไปแข่งขันกับสปป.ลาวหรือกัมพูชาแข่งขันกับเวียดนามเลย เราจะแข่งขันยังไงต้องคิดให้มันถึงตอนนั้น มันต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ดี เวียดนามแม่งโตเอา จี ดี พี โต แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และเขากำลังเป็นประเทศที่พัฒนา เป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมทันสมัยแต่มามองบ้านเราสิว้าเว ไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศด้อยพัฒนา นะภาษาฝรั่งเขาเรียก under develop ประเทศด้อยพัฒนา แล้วคุณก็มาวางยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมาขวาง นะอุตส่าห์ถือปืนปล้นมาแล้วก็ ก็ไม่ยอม ไม่ยอมจะวางมือจะต่อไปอีกครับ จนกระทั่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เขาซัดกันวุ่นวายทะเลาะกันวุ่นวายบอกเฮ้ย ต่อไปจะต้องมีแคนดิเดตนายกสามคนคนหนึ่งต้องบิ๊กตู่คนที่สองก็บิ๊กป้อมคนที่สามใครไม่รู้เลือกตั้งเสร็จจะเป็นรัฐบาลต่อนี่ประกาศล่วงหน้าเลย เสร็จแล้วให้ป้อมขึ้นมาเป็นนายกให้ตู่เป็นรองนายกเขาคิดเสร็จสรรพกันแต่ตู่จะยอมไหมล่ะ หรือจะให้ตู่เป็นอีกสองปีแล้วต่อไปเป็นป้อม นี่มันมรดกของพวกคุณเหรอ มันมรดกของสามปอหรือประเทศนี้ มันเป็นมรดกของประชาชนคนไทยหกสิบกว่าล้านคนไม่ใช่เหรอ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาวางยุทธศาสตร์ยี่สิบปี เพราะรัฐบาลนี้อยู่แค่สี่ปี นายกอยู่ได้ไม่เกินแปดปี ประชาธิปไตยมันต้องเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ถ้ามันไม่มีประชาธิปไตยเกิดขึ้นไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ ฉะนั้นไอ้ยุทธศาสตร์ของคุณเนี่ย อ่านดูแล้วฟังดูแล้วมันเหมือนกับการ การอะไรการนั่งเล่านิทานศาลาโกหก นะบอกว่าตั้งแต่ปีหกหนึ่งไปยันปีสองพันห้าร้อยแปดสิบ โอ้ยตั้งเป้าไว้เลย ประเทศมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วภายในสองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วพ่อมึงใครจะอยู่ถึงวะเนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบตอนนี้คุณกันอายุกันเท่าไหร่แล้ว แล้วเขาบอกสิ้นแผนพัฒนาประเทศฉบับที่ห้า สองพันห้าร้อยแปดสิบคนไทย จะมีเงินเดือน ขั้นต่ำเนี่ยปีละสี่ห้าแสน แต่วันนี้วันนี้ยังแจกบัตรขอทานอยู่เลย ยังแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกไปสองล้านไอ้ที่ทำไม่ทันเขาบอกใช้ได้ ไม่ใช่แจกไปสองล้านขอไปยี่สิบล้าน ที่แจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปได้ยี่สิบล้าน และยังมีที่ไม่ได้ขอหรือขอแล้วไม่ได้นู่นนี่นั่นเขาบอกเขาอนุญาตให้หมดน่าจะครึ่งประเทศเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยน่าจะครึ่งประเทศแล้วนี่เหรอคือความก้าวหน้าของบ้านเมืองที่ประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแปดปีเนี่ยนี่มันก้าวหน้าหรือถอยหลังกันแน่วะ พี่น้องเอาสะดือคิดไม่ต้องสมองคิดแล้วปวดหัวมันเป็นไปได้ไหม ผมไม่เชื่อครับ ว่าพี่น้องจะมีรายได้ขั้นต่ำปีละครึ่งล้านไอ้ปีละครึ่งล้านในปีสองพันห้าร้อยแปดสิบอีกกี่ปีล่ะ ปีนี้หกห้าคุณนับไปสิอีกกี่ปี คนรุ่นใหม่เขาเกิดมาเขาจำไม่ได้แล้วนี่เพราะพวกคุณรับปากไว้ตายแล้วจะไปเอาที่ไหนจะไปคิดบัญชีคุณที่ไหน เอาคิดบัญชีสั้นๆง่ายๆถ้ามีเลือกตั้งเนี่ย คิดบัญชีกันตอนเลือกตั้งตบหน้าสั่งสอนกันตอนเลือกตั้ง เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องไปคิดบัญชีไกลๆ สองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็บอก จี ดี พี จะต้องบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนี่ฝันนะ ฝันแต่ที่เห็นใช้มาแล้วสามปีเฮ้ยเว้ย ล้มเหลวหมด จี ดี พี ปีหกหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดบอกว่ามันขยายตัว สี่จุดหนึ่ง แล้วมันถึงไหมล่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะขยายตัว สองจุดสาม แล้วมันถึงไหมล่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดลบครับ เอาละเราไม่ว่า เพราะ มันมีไอ้โควิดมา กว่าจะสั่งวัคซีนเข้ามาได้มางุ่มมางาหลาอยู่นั่นทำให้พี่น้องไทยต้องตายไป สองสามหมื่นคน และณวันนี้เนี่ยคุยบอกว่า จี ดี พี มีบวก บวกเท่าไหร่บวกสองบวกสาม ผมไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อหรอกครับ เพราะว่าการส่งออกมันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงส่งออกข้าวไปนิดหน่อย นะเพราะมันเหลือข้าวปลายๆแล้ว ฤดูทำนาเนี่ยมันมาถึงแต่มันโดนน้ำท่วมอีกเท่าไหร่ครับเป็นล้านล้านไร่ ก็ยังไม่รู้อนาคตอนางอพืชเกษตรต่างๆไปดูยางพารา ไปดูข้าวโพดไปดูลำไย นะไปดูสินค้าเกษตรทุกอย่างไม่มีทางเงยหัว จากการบริหารราชการของรัฐบาลชุดนี้ พี่น้องตกงานกันมากมายไม่มีงานทำโรงงานหนีหมดมันจะอยู่ทำไมอ่ะ มันไปอยู่กัมพูชาไปอยู่สปลาวไปอยู่เวียดนามมันส่งออกไปต่างประเทศ มันไม่ต้องเสียภาษีศุลกากร ถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงเสียภาษี แล้วมันจะอยู่ให้โง่แล้วก็ออกข่าวว่าโอ้ย อี อี ซี นี่ระเบียงเศรษฐกิจมีคนจะมาลงทุนเท่านั้นเท่านี้นะ และมีการมาขอ บี โอ ไอ เท่านั้นเท่านี้การส่งเสริมการลงทุน ก็ก็เห็นมีแต่ตัวเลข ก็เห็นมีแต่ตัวเลข แต่การลงทุนนะผมไม่เห็นเลยไม่เห็น เอฟ ดี ไอ ไม่เห็นเขาเรียกไม่เห็นทุนต่างชาติ ที่เข้ามาในเมืองไทย ก็มีแค่หลักแสน แต่มันไหลไปเวียดนามอ่ะสิบสอง สิบสามล้านล้านเกือบจะยี่สิบล้านล้านนะครับ ที่มันไหลไปเวียดนาม เวลานี้เรามีแต่นี่ ถ้าคุณบริหารดีคุณไปขอสภาทำไม นะที่ให้ก่อเพดานหนี้ขอก่อเพดานหนี้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขยายเพดานหนี้สาธารณะร้อยละเจ็ดสิบ เพื่อเปิดช่องให้พวกคุณกู้เงินแล้ววันนี้คุณก็กู้เงินไปอีกหนึ่งล้านล้าน กำลังร่างพระราชกำหนดกู้เงินอีกหนึ่งล้านล้านครับ ซึ่งมันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว นะแล้วบอกว่าจะต้องเอามาแจกประชาชนประชาชนกำลังทุกข์ยากน้ำท่วมน้ำท่วมก็อ้างไป จริงอยู่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมผมเข้าใจ ตอนนี้เดือดร้อนกันหมด ทุกอาชีพ มีปัญหาหมดเพราะการบริหารประเทศของคุณ ข่าววันนี้นะครับผมดูตามข่าวนิดหนึ่งท่านผู้ชม วันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานวันนี้เขาประชุมคอรอมอเลื่อนมาตั้งแต่เมื่อวานเพราะเมื่อวานเนี่ยตู่ตาวังโลเขาไปอุบลนะครับจังหวัดอุบล ไปจังหวัดอุบล แล้วเขาจะไปโชว์สภาวะผู้นำผู้นำอะไรของเขาเนี่ยนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จังหวัดแพร่จมมิดครับ สองเมตรครึ่งชัยภูมิท่วมเมือง เมื่อวานนี้เชียงใหม่ที่แม่น้ำปิงขึ้นธงแดงเลยครับ มันขึ้นมาถึงสี่เมตรท่านผู้ชม หนักหนาสาหัสมาก สรุปสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยตอนนี้หนักๆอยู่ยี่สิบสองจังหวัด มีแม่ฮ่องสอน มีพะเยามีเชียงใหม่มีลำพูนมีลำปางมีสุโขทัยมีเพชรบูรณ์พิจิตรอำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรอุบลราชธานี ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิมุกดาหารสระบุรีชัยนาทสระแก้วปราจีนบุรีพังงารวมแปดสิบสามอำเภอหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตำบล ห้าร้อยเจ็ดสิบสองหมู่บ้านที่หนักหนาสาหัสตอนนี้นะครับ หนักหนาสาหัสซึ่ง กรมชลประทานออกมาเตือนแม่น้ำปิงที่สูงแต่เมื่อวานนี้นะครับวิกฤต ที่ทั่วเมืองเชียงใหม่ นะสำนักชลประทานออกมาเตือนนะครับท่านทั้งหลายพี่น้องชาวเชียงใหม่ทราบกันดีอยู่แล้วนะ ก็อย่าประมาทอย่าประมาทตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมันไม่มีลงมีแต่ขึ้นนะครับมีแต่ขึ้นแต่ทีนี้รัฐบาลได้วางแผนยังไงไม่ใช่ปล่อยให้ส่วนภูมิภาคไม่ใช่ให้ส่วนท้องถิ่นเขามางุ่มมางาหลาทำกันส่วนกลางคุณเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยคุณต้องแยกย้ายออกไป ในจังหวัดที่ผมบอกเมื่อกี้แยกย้ายออกไปช่วยกัน คุณกินเงินเดือนอยู่คุณมีรายได้จากเงินภาษีกรของประชาชนไม่ใช่นายกไปไหนก็ไปเกณฑ์คนมาต้อนรับแล้วคุณก็ตามกันเป็นหางว่าวไป มันไม่ได้ นะการบริหารประเทศอย่างนั้นเจ๊งหมดครับ เจ๊งหมด น้ำป่าภูกระดึงนี่ช่วยชีวิตสามสิบชีวิตไปแล้วนะครับ ขอนแก่นเริ่มระบายแล้วเหนืออีสานยังอ่วมท่านผู้ชมจากอิทธิพลโนรู ฝนตกหนักถล่มหลายพื้นที่ นะหลายพื้นที่ครับก็คงอธิบายกันมากมายก่ายกองไม่ไหวเพราะว่าท่านได้ชมจากทีวีไปแล้ว นะโทรทัศน์ได้ออกข่าวกันเยอะแยะไปหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เป็นการเตือนภัยกัน สำหรับท่านทั้งหลาย ส่วนเรื่องของ การประท้วงประท้วงมันเป็นสีสันทางการเมือง อย่าไปว่า นะ ผมสนับสนุนต่างชาติเขาก็เป็นอย่างนี้ เมื่อเราไม่พอใจรัฐบาลเราก็ออกมาท้วงไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้ใคร ว่าเฮ้ยกูไม่พอใจแล้วกูจะเรียนหนังสือยังไงมึงมันว่ากันอย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไง สถาบันต่างๆเขาก็ออกมาประท้วง นะเขาบอกอย่างนี้มันมันเป็นแปดปีแล้วถ้าเป็นต่อก็คือนายกเถื่อนก็ให้เป็นแค่แปดปี ฉะนั้นม็อบมันจะมาเรื่อยๆครับ เพราะความไม่พอใจของผู้มีอำนาจที่คุณไม่ยอม ไม่ยอมไป นะ ให้ประชาคืนอำนาจประชาชนเขาสิเขาจะได้ตั้งผู้บริหารเข้ามา นี่คุณไม่ยอมคืนอำนาจ แล้วคุณก็เอาข้างเข้าถูไปเรื่อยเลยครับ เอาเบต้ากลูแคนไม่ต้องข้างเข้าถูครับ ในหนังสือเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกันของดร.วิทยากดุมพะได้ ระบุไว้นะครับปัจจุบันเบต้ากลูแคนหลายชนิด ได้รับอนุญาตให้ใช้ร่วมกับยาเคมีและรังสีบำบัดในการรักษาโรคมะเร็งในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นเกาหลีในจีน คุณสมบัติสำคัญบางประการได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเบต้ากลูแคน จากตำราเล่มนี้นะครับได้เน้นสำหรับกลุ่มผู้ใช้สี่กลุ่ม กลุ่มผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดและบุคคลธรรมดาเพื่อปรับสมดุลในร่างกายให้ถูกต้อง ส่วนคุณสมบัติอื่นๆก็เป็นไปตามหลัก นะวิชาการที่ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมหาลัยต่างๆเนี่ย เขาได้พิสูจน์แล้วเขาได้วิจัยแล้วเกือบยี่สิบปีเป็นยี่สิบปีนะครับ นะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย มันสามารถสร้างภูมิต้านทาน นอกจากสร้างภูมิต้านทานมันสร้างอะไรสร้าง เซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมไปในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ฉะนั้นเบต้ากลูแคนที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันสั่งมาเนี่ย เป็นเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังเกรด เอ ของสหรัฐอเมริกานะครับ สั่งเข้ามา เป็นเบต้ากลูแคนที่มีสรรพคุณดีที่สุด และมีความปลอดภัยสูงสุด เสริมภูมิคุ้มกันถูกต้องอย่างถูกต้องและกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่ผมอ่านจากตำราเล่มนี้นะครับ เบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกัน นะ ยังมีอีกหลายหลายเล่มนะเป็นตำรา เป็นตำราที่มันมันระบุถึงเบต้ากลูแคนในเชิงวิชาการ ฉะนั้นท่านสบายใจได้ สบายใจได้ในการเป็นเจ้าของเบต้ากลูแคนและเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เบต้าวัน นะท่านสั่งซื้อได้ สั่งซื้อได้และก็รีบส่งกันถ้าไม่ติดน้ำท่วมอะไรเกินไปยังไง โปรโมชั่นเหมือนเดิมครับซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรที่จะไปเอาเปรียบเอารัดท่าน หกสิบเม็ดเหมือนเดิมการบรรจุเท่าเดิม นะเพียงแต่ลดกำไรลงมาให้เหลือนิดเดียวให้พออยู่ได้บริษัทเขาอยู่ได้เราลำบากร่วมกันครับ ค่าเงินบาทมันพุ่งขึ้นไป สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทแต่เราก็ทนอยู่ อยู่ทนเพื่อร่วมกันอยู่ได้ลำบากด้วยกันครับพี่น้อง อ่ะก็ยอมรับสารภาพกันอย่างนี้ตรงๆวันนี้ก็คงจะจบ รายการตรงนี้นะครับสำหรับข่าวทะลุไมค์ก็ว่ากันทุกวันผมเอาเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างมาคุยกันทุกวันบางวันก็คุยสนุกบางวันก็มีสาระบางวันก็บอกว่าเฮ้ยมันเบาไปหน่อยบางวันอยากให้หนักไปหน่อยเบามั่งหนักมั่งครับตามตามปกติผมพูดตรงนี้มาสามปีทุกวันไม่มีไม่มีหยุดมีหยุดอยู่วันสองวันแค่นั้นวันที่โดนแฮ็กครับ โดนแฮ็กไม่รู้จะติดต่อท่านยังไงท่านก็ไม่รู้ว่าผมโดนแฮ็ก ท่านไม่รู้ฉะนั้นถ้าวันไหนรายการนี้ไม่มีท่านเลี้ยวไป ไปดูรายการบุญรวีตีข่าว นะผมยังมีผมยังมีช่องอยู่ยังไอ้ช่องหนึ่ง นะคนก็เข้าดูเหมือนกัน สองสามหมื่นไม่เยอะครับไม่เยอะแต่เป็นอีกช่องหนึ่งเท่านั้นแหละ เอาไว้เพื่อส่งข่าวให้ท่านได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะทั้งสองช่องบุญรวีตีข่าวจะออกช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรเนี่ยนะบางวันเบื่อก็บางวันไม่ใช่เบื่อบางวันเหนื่อยก็หยุดบางวันธุรกิจมากก็หยุดบางวันก็ออกกันติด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 กันแต่ไอ้ข่าวทะลุไมค์เนี่ยมีทุกวันครับท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ตีห้าครึ่งสวัสดีครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดา